ครับ
สวัสดีครับพ่อเติงอันเป็นจังไดอันมาหาประธานนี่ด้วยอาการกระดูกทับเส้นแม่นบ่
แม่นครับ
แต่ว่ากระดูกทับเส้นนี่ไข้แน่แล้ว
ไข้แน่ดีขึ้นได้เติบครับ
ค่ะ
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับการแม่นครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะกินไปจักมือพ่อเติง เดือนหนึงได้บ่
อยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหนึ่งมั้ง
อ่าหนึ่งสามสิบมืออาการกระดูกทับเส้นดีขึ้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็สิ่งสิ่งที่ว่าเห็นชัดเจนจากกระดูกนอกจากว่าสิกินกระดูกทับเส้นแล้วสิ่งที่ได้มาคือเลิกยาสูบแม่นบ่พ่อ
แม่นครับเพิ่งเปลี่ยนมาอาการเลิกยาสูบประมาณอาทิตย์หนึ่งครับถือกินยาสูบทั้งอ้วกทั้งหากเลยครับ
ตอนนี้คือเศร้าสูบยาเลย
เศร้าแล้วครับสูบบ่ได้แล้วครับ
โอ้มันดีปะนี่
มันสูบบ่ได้
พ่อกินสามโตนี่แมันบ่ใช่พ่อโซ่เบิ่งกันน่ะ
ก็ต้องเศร้าเลยครับ แม่นครับนี่ครับสามตัวนี้ครับนี่
เลิกเลย
นะครับ
เราได้กินได้บ่
เราเราเราผมบ่บ่กินเหล้าอยู่แล้วครับ
บ่กินอยู่แล้วแม่นบ่แต่ถ้ายาสูบเลิกได้เราก็เลิกได้
แม่น
นับภาษายังแนวอื่นแม่นบ่
อย่างอย่างอื่นก็ต้องเลิกได้คือกันก็ยาสูบ
เลิกได้คือกันเนาะจ้ะในอันหน้าตาก็ดีขึ้นโอ้ยมื้อนั้นมานี่เป็นคนละเรื่อง <laughs> นะคะ ย่างก็บ่ได้มื้อนั้นมานี่ย่างก็บ่ได้เด้เพราะว่าไปสินี่หน้าหน้าอันหน้าตาก็ดีขึ้น
แม่นบ่แม่นเออ
เออจากจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้คนละเรื่องเลยเด้แม่ อ่าจ้ะขอบคุณพ่อเติงหลายๆครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกลับมาเดินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ